สิ่งที่หนูอยากจะบอกรุ่นน้องนะคะ ในการฝึกงานนะคะ ก็คือในด้านการทำงานเราต้องเจอทั้งคนดีแล้วก็คนไม่ดีค่ะ ซึ่งมันมีทุกที่อยู่แล้วที่เราจะต้องเจอค่ะ ต้องมีทั้งคนที่ชอบเราแล้วก็ไม่ชอบเราค่ะ แต่ว่าเราก็ไม่ต้องเก็บมาใส่ใจค่ะ หน้าที่ของเราคือการทำงานเราโฟกัสที่งานค่ะ เราทำงานหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก็พอค่ะ แล้วก็ถ้าเราโดนโดนบ่นโดนว่าก็คือเราก็แค่เก็บมาพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นค่ะ แล้วเราก็ต้องเจออะไรใหม่ ๆ ในการทำงานอยู่แล้ว ขึ้นอยู่กับว่าเราจะอยู่กับที่หรือว่าเราจะหาประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ
ด้วยความที่เราเป็นนักศึกษาผู้หญิงใช่ไหมคะ แล้วห้อง butcher จะเป็นรุ่นพี่ผู้ชายเยอะๆ เราก็จะมีปัญหาที่เจอกับคำพูดที่ว่าทำไมไปอยู่แต่กับผู้ชายทำไมไปอยู่ตรงนั้น เราก็จะโดนเรื่องชู้สาวหรือเปล่า คิดคิดอะไรไม่ดีไหมอะไรอย่างนี้ แต่ให้เราหนักแน่นเข้าไว้ค่ะ
คือถ้าไม่เข้าใจอะไรก็ถามพี่ๆเขาได้เลยค่ะ หรือว่าสงสัยว่าเฮ้ยซอสนี้มันทำในเมนูอะไรก็คือถามพี่ๆเขาได้เลยเขาไม่ห่วงค่ะเขาบอกว่ายังไง คือโรงแรมนี้จะทำงานเป็นระบบมากๆค่ะอาจารย์คือสะอาด คือเชฟรองก็จะสั่งแล้วว่า you clean you clean พี่สวนก็จะ clean ทั้งวันนะคะ ได้รู้จักการใช้ชีวิตได้ปรับตัวเข้าหาคนใหม่ๆ ได้เรียนรู้อะไรเยอะมาก
จากที่เราเรียนกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ที่เราทำกันแบบ ช้ามากหรือว่าอะไรอย่างนี้จนเหมือนอาจารย์ปล่อยเวลาให้ทำไปเรื่อยๆค่ะ แต่พอไปทำงานจริงคือเขาทำงานเร็วมาก เพราะว่าอย่างเวลาเข้างานหนูคือเข้าเที่ยงเข้างานเที่ยงเลิกสี่ทุ่มอะค่ะอย่างน้อยหนูก็จะไปประมาณถึงนู่นประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อแบบไปเตรียมตัว
การยิ้มก็เป็นสิ่งที่สำคัญของ พนักงานคนหนึ่งที่จะต้องทำนะครับ ก็คือ เวลาเอ่อเราโดนแขก complain เราโดนพี่ในครัวว่าเราห้ามชักสีหน้า เพราะว่ายิ่งเราชักสีหน้าเท่าไหร่อารมณ์ของแขกอารมณ์ของพี่ในครัวก็จะพุ่งมากขึ้นว่าแบบเออทำไม เอ่อฉันว่าคุณแล้วทำไมคุณถึงชักสีหน้าใส่ฉันแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็คือพยายามเก็บสีหน้าหน่อยอะไรเงี้ยครับก็คือความอดทนจะเป็นสิ่งสำคัญของการทำงานแบบนี้งานบริการคือสิ่งสำคัญคือความอดทนนั่นเอง
การทำงานของเราเราทำเป็นอยู่แล้วเรา เราเราเราเชี่ยวชาญอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่พอเขาพอเราไปทำงานจริงอ่ะเขาถามว่าเราทำเป็นไหมเราก็ตอบปัดไปก่อนว่าเออยังไม่ค่อยมั่นใจให้สอนให้สอนผมหน่อยผมอยากรู้อะไรอย่างเงี้ยคนเขาก็แบบเอ้ยแบบเอ้ยเด็กคนนี้ทำไม่ค่อยได้นะแต่ก็ยังอยากจะเรียนรู้เหมือนกันก็พร้อมที่จะสอนอะไรอย่างเงี้ยคนเขาจะชอบกันอะไรอย่างเงี้ยครับ